ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมบูมง่ายสายดันวันนี้เราก็ตื่นสายเหมือนเดิมกำลังจะไปอู่ช่างแบนนะช่างแบนบอกจะคันเขียวไหนอีกไม่รู้ลูกค้าจะมาเอาแล้วมั้งลองไปดูหน่อยวันนี้เอาอีวานน้อยมาเมื่อไหร่รถเราจะเสร็จนะ
Okay.
ต้องคอยดูกันไปนะครับช่างแบนบอกคันเขียวคันเขียวไหนไม่รู้คันเก่าหรือเปล่าแต่เขาจะมาเอาแล้วหรือยังไงเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจผมเพิ่งตื่นด้วยตื่นปั๊บก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก็รีบออกมาเลยกลัวไม่ทันกลัวไม่ทันนะอันนี้มุมกล้องใหม่นะอาจจะมองไม่เห็นเรือนไมล์หรือเห็นก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเก่าแล้วเก่าไปแล้วนะคันนี้อยู่กับผมมา10 ปีแล้วนะ10 ปีกว่าแล้ว โอ้โหตีโค้งหน่อยโค้งหน่อยนี่ โอ้ยโอ้โห ยัดใจแก้วหน่อยดีกว่ามั้งเสียงมันดังป๋งๆอ่ะ พอจะยัดใจแก้วใหม่ก็ไม่มีเวลาทีไม่ได้ไปไหนเลยฮัลโหลป่งป่ง ฮัลโหลป่งป่งฮัลโหลป่งป่งอหย่างกันครับเนี่ย อากาศทำไมตอนตื่นนอนหนาวหนาวออกมาแดดเปรี้ยงเลยดูดิเพื่อนๆโอ้โหเป็นแผล ถึงแล้วจะมีรถจะขี่แล้ว
2,000 years later.
โอเคเรามาถึงแล้วนะอ้าวคันนี้แหละเนี่ยคันนี้แหละลูกค้าน่าจะเอาคันนี้แหละเฮ้ยรถเยอะจังวะเฮ้ยโอเคก็น่าจะเป็นคันนี้แหละเพื่อนๆวันนี้ เรามาดูกับคันนี้ดีกว่าวันนั้นเราดูตอนมืดใช่ไหมนี่เรามาดูตอนกลางวันแล้ววัยรุ่นสระแก้วเขาจะมาเอาแล้วนะสภาพเนี่ยปิดกองครับผมตลอครับตรงนี้ก็ช่างดีเหมือนเดิมนะโช้คตัวนี้ตัว 8,000 อ่ะไล่น็อตเลททั้งคันนะ28 28 59 ชัก 5เรือน CB เดี๋ยวรอช่างแบนกลับมาดีกว่ามาถามรายละเอียดทีว่าเป็นยังไงและช่างแบนจะบอกเราไหมว่ามีอะไรหรือว่าจะหมกไว้โอเคครับเดี๋ยวตัดไปชมกันเลยตอนที่ช่างแบนมาโอเคครับช่างแบนกลับมาแล้วตอนนี้ช่างแบนกำลังทำ PCX ช่างแบนอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิว่าคันนี้แบบมีอะไรบ้างเนี่ย
60ชัก5มีกล่อง
ของ ECU
ใช่ งานแก้
ก้าน อะไรนี่
ให้ดีกว่าเดิม
ตอนแรกมาทำไซส์อะไรมาเนี่ยลูกเท่าไหร่
60 กว่า
60กว่าทำมาเป็น60เท่าไหร่
60
60เหมือนเดิมแก้ให้มันวิ่งได้ เรือนเนี่ยไล่เป็นอะไรช่าง
E85
E85 นะครับผมทำไมมันลูกเท่า Aerox เลยวะมันเท่ากันเลยวะเพื่อนนี่จำใหม่ครับผมแต่ที่เห็นอยู่นี่อะไหล่เทียมเดิมครับผม step เดิมอะไหล่เทียมวิ่งดีกว่าอะไหล่แท้ใช่เปล่านี เงาเงาเลยเป็นไงอันนี้เขาเอาไปใช้วิ่งในสนามหรือว่าไงช่างขี่เล่น ขี่เล่นอย่างเงี้ยดูอะไรดูอะไร อาการนี้เป็นยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบว่าอาการแบบนี้เป็นยังไงช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะมันคืออะไรทำไมมันเด้งกลับอ่ะ เนี่ยเด้งกลับอ่ะเพื่อนๆคนไหนช่วยถ้าเกิดรู้ช่วยบอกดีครับผมไม่รู้เลย อยากถามผู้รู้หน่อยว่าอาการนี้เป็นไงอันนี้ลูกค้าบอกว่าวันเดียวนะครับไม่น่าเสร็จนี่ครับขึ้นแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวใส่ลูกใส่เสื้อใส่ฝาใส่แล้วก็สตาร์ทถ้าถ่ายทันเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งตอนนี้แบบมีธุระไม่จะทันหรือเปล่าล้อก็ล้อเดิม ทางเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ของเดิมครับผมอันนี้ของเดิมๆแกงตะแกง น่าจะตะแกง รังผึ้งรังผึ้งแต่เดินโหดแน่นอนครับลูกไซส์ขนาดนี้บึ้มบึ้มนี่แคมเดิม แต่เราไม่ใช้นะแคมตอนนี้เราไม่ใช้ได้แคมใหม่ละอันนี้ช่างแบนนะเต็มตัว
2,000 years later.
มามะคนดีมามะคนดีเราไปลองกันหน่อยเด้อ ลูกใหญ่จัด นี่เราไปลองอีกรอบนะตอนนี้เป็นกล่องเปิดไม่ใช่กล่องหลักแล้วเพียวๆ ECU Shop เราชอบกันวันนั้นแบบโห จวดจวด โอ้ วันนี้ก็ดูท่าจะแรงว่ะ โอ้โห แรงว่ะ ใช้ได้เลย โอ้โห มันแรงอ่ะ เครื่องเย็นจัดเลยอ่ะ แต่ว่ามันแรงนะเป็นกล่องเปิดแล้วแรงแรงแรง โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดแรงแรงโอ้มันเปิดแรงกว่าว่ะมันเปิดแรงแรงกว่ากล่องพ่วงอีกโอเคแรงมาก โอเคครับ ไป ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วโอเคครับ เราก็เมื่อกี้ก็ได้ลองรถไปแล้วนะพอดีมีธุระนี่4-5 โมง4 โมงแล้วลงมาทำธุระต่อ โอ้โหบลูได้ยินนะ <laughs> รถแม่งไม่มีกำลังเลยก็ประมาณนี้แหละครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะถ่ายให้ดูไปก่อน ดีกว่าไม่ถ่ายอะไรเลยนะ อันนี้ก็ผมก็พยายามอยู่นะ พยายามอยู่นะครับ พยายามจะหาสิ่งใหม่ๆให้เพื่อนๆนะแต่บางทีต้องใช้เวลานะ จะไปร้านอื่นอู่อื่นก็ ยังไม่ได้ไปถามเขานะว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าเพราะว่า เราก็ผู้น้อยเนาะยังไม่มีใครรู้จักเรา ใช่ปะล่ะ ยังไม่มีใครรู้จักเราเลย เขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละใช่ปะล่ะ ก็เข้าใจผมหน่อยนะไม่รู้ว่ามุมกล้องนี้เป็นยังไงนะนี่มุมกล้องใหม่ฝากกันเพื่อนติดชมหน่อยว่าเป็นยังไงมันโอเคไหม นี่ขนาดว่าคันนี้ลูกหลวมแล้วนะลูกหลวมแล้วก็ยังแรงอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวว่าจะไปซื้อของที่ซอยเนินก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขี่รถไปเพื่อนๆ
2,000 years later.
พอดีรถประจำตำแหน่งไม่อยู่ขี่คันนี้เราแวงไปหมดเลยอ่ะท่อกระดังนกหูชิบหายเลย <laughs> อยากใส่แบบลูกใหญ่ๆแล้วแบบท่อเดิมๆวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมแก่แล้วเว้ย <laughs> ของมันต้องมีนะวัยรุ่นห้ามกันไม่ได้หรอกต้องหาเลาะเส้นทางไปเรื่อยๆชิวๆอ่ะขี่ชิวๆที่เก็บไปถนนใหญ่ทำถนนไปเส้นเล็กๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะเฮ้ยไปดูเบิร์ดอินหน่อยดีกว่าใช่ป่ะเพื่อนๆ ไปดูเบิร์ดอินหน่อยดีกว่า คนพัทยารู้จักเบิร์ดอินทำรู้จักเบิร์ดอินเนี่ยแสดงว่ามาพัทยาไม่ถึงนะครับเนี่ยเด็กแถวนี้แบบว่าถ้าเกิดเป็นคนมีความรักอะไรอย่างเงี้ยหาที่ไหนไม่เจอนี่มาหาที่นี่เลยเบิร์ดอินครับผมแน่นอนนี่ไงเบิร์ดอินเนี่ยบริการห้องพัก24ชั่วโมงนี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่เราอยากให้ดูนี่อ่ะเบิร์ดอินนะครับเลี้ยวเข้าไปเลย ห้องยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ <laughs> น่าบรรยากาศ เทโค้งกับลัสซี่อ่ะเป็นไง เป็นไงโหดเปล่าเนี่ยโหเนี่ยเทโค้งกับลัสซี่อ่ะรู้จักว่า โอ้ มีเต้นแอโรบิกด้วยเว้ย เฮ้ยผมก็ว่าจะไปออกกำลังกายเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยโอ้อาทิตย์ยามเย็นเนี่ยมันช่างดีซะเหลือเกินนะ แต่รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆแบบโอ้ยังไม่ได้กินข้าวเลยต้องไปหากินข้าวสักหน่อยแล้วหิวข้าวจัดเลยอ่ะขี่ชิวๆเรี่ยวแรงไม่มีโยกไม่ได้แล้ว แรงหมดกินอะไรดีอะมาม่าไหมโอเคคันนี้ เทอร์โบอ่ะซีวิกเฮ้ย ร้าน TRC Motorsport ร้านเดียวกับที่เราทำรถนี่หว่า ไปเลยชิวๆเราไม่รีบ เดี๋ยวรอเล็กซี่เสร็จก่อนขี่ทั่วเมืองอ่ะคอยดูเลย ขี่ให้มันทั่วเมืองเลย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ